เห็นเขากินน่าอร่อยด้วย
อืม กินอะไรไปมั่งแล้วน้องแชมป์เอาย่างให้หน่อยย่างให้หน่อย
เยอะเยอะ
อืม
เอ้ยมันหมูไปออกนะนี่นะ
อืมทำนั้น
เอาไปนี่
ไป
เงียนตะโนรา
ตัวนี้ก็จะเปิด
แต่รถเออรับ
ลำเจ็ด ตันแล้ว
นี่กลมกลม
นู่นฟ้าอะไรน่ะน่ะ
เก็บมาใกล้ เก็บมาใกล้ๆน้อง
ฟ้ากลมๆน่ะ
นี่อะไรโรสแมรี่เหรอ
ไม่ว่าไม่เรื่อยให้
นี่อะไร
เออเออใช่ใช่
เรื่อย
โรสแมรี่อืม
แต่เข้มทางมันคล้ายๆต้นสนนี่แหละเองกับต้นสนนี่ที่นี่
ไม่ไม่
ใบสน
อือหือ นี่ โฟกัสหน่อย
น้ำจิ้มซีฟู้ดมี
อือหือลุยของกิน
อันนี้ซีฟู้ดในบ้านบอกว่าหรือว่าคนละฟู้ดปะ
ร้าน
นี่นี่หรอ
อืม
อยู่บ้านออกไปเปลี่ยน
พี่สามชั้นเหรอ
ไอ้นั่นอะไปกินได้เลยนะ
เหมือนกันกี่
มีแกะตัวน้องโจตัวน้องน้อง
นี่นะอันนี้นะ
อะไรอยู่นี่
อืม
งั้นดักน้ำจิ้มนุ่มฮะมันไหน
đã thì
จุดที่ทำไปเถอะ
เหลี่ยมๆสิเออลำเอ
ฮะ
เหลี่ยมๆนะแบบนั้นอร่อยไหม
เอ็นเลย
ลองดักน้ำจิ้มลองนี้ นี่ปวดหลังนะนั่งนี่ก็ปวดหลังนี่นั่งงี้
เนี่ยนะ
มันก้มงี้มันจะปวดหลังเนี่ย
จั่ว
เด็กแน่
แล้วนั่งงี้มันปวดหลังเลยตรงนี้
นี่แม่นี่แอมแอมกัน
นี่อะไร ปลาหมึกเหรอ
ไม่ไหวนี่ก็ปวดแล้วนี่ ต้องเลือกต้องจุบ
เล่นกัน
นอนดับไงเลย
ดึกๆยาว
น้องเรียกก็
อืม เหมือนกันไหมเนี่ย
เดี๋ยวเนื้อก็ เดี๋ยว
ๆไอโฟนยกเลิกเลย
เจ๊ต้องเจ๊รถโดยปู้บ่
เล็กบี
โอ้คือลวก
ดูแบบดูแบบทำนิดมือ
ยูทูบ อืม เอ้ยเออไม่ใส่สักที อืม
เอา
เออ
วางมือไง
เออใส่อีก
ยังไม่สนใจบอก
สนใจ
ห้าหมื่นนั้น
เดือน
ทุกวันที่สองกับวันที่สิบเจ็ด
เดี๋ยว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 เอากรุงเทพอยู่
เออ ก็จักอ่ะไปถ่ายพุงอูนี่
นี่ไม่จะเอาสนับให้ด้วยนี่นะคือถ้ากินเด้งถั่ว
อืม
มันเคยเมแต่เปื่อยเรากี่มั่วนะ
เออแต่เมตาเปื่อยกี่ซี่สด
กี่สดเลยจุดจิ้มเลยไอ้กี่เอ้ยลำเฮียนสีตามสิ
อืม
เดี๋ยวสีตามกี่ตัวกี่จังงันเนี่ยตาแต่ยิงต้องจิ้มเจียวขมน่ะ
อืม
โอ้ อยากกินซอยจุ
ทำคือเป็นเด็กนะ